ฝันว่าไปงานบวช ฝันแบบนี้เราจะรู้สึกถึงความเป็นมงคลเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าถ้าเราฝันแบบนี้อาจารย์รักษ์จะทำนายความฝันว่าอย่างไร หากคุณฝันว่าไปงานบวชนะบอกได้เลยค่ะว่าช่วงนี้นะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความทุกข์ของคุณนะคะ ก็จะค่อยๆคลี่คลาย เรียกว่าจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแหละ แถมยังได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ จะเริ่มเก็บสะสมได้ดีนะคะ แถมยังมีดวงของการเสี่ยงโชคด้วย แต่ในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะดูเงียบๆไปบ้างนะคะ ใครมีปัญหากันอยู่ ต้องค่อยๆมีสติกลับมาพูดคุยกันด้วยเหตุและผล แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปงานบวชนะคะ แล้วก็ไปเจอคนเยอะแยะไปหมดเลย ตรงนี้ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะ มันจะมีการถูกก้าวก่ายเรื่องงานจากผู้ใหญ่ค่ะ แล้วคุณมีเกณฑ์การเสียเงินในเรื่องของการที่จะต้องใช้จ่ายเรื่องของการฟุ่มเฟือยด้วย ตรงนี้ต้องระมัดระวัง แต่ถ้าถามเรื่องโชคลาภยังมีอยู่นะ และเลขเด่นนะคะ จะเป็นเลขหนึ่ง เลขสาม เลขศูนย์ เลขห้า สำหรับเลขรองค่ะ สามห้าเก้า เก้าสี่เก้า แปดสามสอง แล้วก็หนึ่งเก้าแปด
เสริมดวงปัง วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน Mthai พิเศษออกแบบโดยนักพยากรณ์ชั้นแนวหน้าระดับประเทศ ผ่านพิธีบวงสรวง พร้อมฤกษ์มงคลเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะคุณ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Mthai ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store.